ผมมันไม่ใช่นะเพราะแล้วประชาชนทุกคนนี่คือหน้าที่ของสื่อ
ก็
พลเอกประวิตรยังบอกด้วยนะครับว่าวันนี้ขอร้องว่า
นะ ก็ ตอนนี้ก็จะมารีวิวการ์ด
ถ้ามองผมเป็นความหวังเล็ก ของที่เกิดขึ้น
ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ
ท่านตรงนี้
ตอนนี้
ถ้าเห็นว่าผมเป็นความหวังเดียวก็เพราะที่ผ่านมามันไม่ง่ายครับ
ยังไม่มี การ์ดไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ
ที่ผมอารมณ์โมโหก็เป็นแบบนี้คนสูงวัย
เอาของเล่น ตอนนี้เอามาแค่บับเบิลบีนะครับกับออปติมัสไพรม์นะครับ
เสียเราไปแล้วอย่างที่เราทราบกัน ที่ข้อมือ ก็ได้บอกลูกสาวไปแล้ว
ซึ่งเขาก็เข้าใจดีเพราะรู้ว่าอะไรก็เอาไม่อยู่ปกติของคุณพานนท์อารมณ์ดีเป็นคนโรแมนติกอยู่เหมือนกัน
นี่นะครับนี่บับเบิลบีครับนี่ปืนมันนะครับ ติดตรงนี้นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพลเอกประวิตรยังมีการอธิบายว่าท่านมอบหมายให้กระทรวงต่างประเทศไปชี้แจงอย่างทางการถึงความรู้สึกของประเทศไทย
นี่ก็ออปติมัสนะครับ บางคนสงสัยว่าไอ้ทำไมไอ้ตรงนี้
และสิ่งที่ประเทศไทย
มันถึงหลุดออกมา
เป็นกังวลกับท่าทีที่ไนเจลรัสเซลมาในคราวนี้
นะ ง่ายๆนะครับ ทำอะไรล่ะครับก็ใส่ดิครับ
ขณะที่ประเด็นที่มีการเรียกมา เพื่อจะปรับทัศนคติ
ติดได้นะครับ
เมื่อวานนี้พลโทกัมปนาท รุจิตแม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยคสช
เดี๋ยวนะครับ
พูดถึงกรณีพลเอกประยุทธ์สั่งให้เชิญคุณสุรพงษ์โตวิทัศน์ไพศาล
แต่วันนี้เรา ก็จะมารีวิวพวกการ์ด
มาเข้าใจ โดยรับทราบคำสั่งแล้ว
ของเล่นกัน
ใช่ค่ะส่วนรายละเอียดว่าจะเชิญคุณสุรพงษ์มาพูดคุยวันไหนนั้นท่านบอกยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
นะครับ
จะมีทีมเจ้าหน้าที่ทหารของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นผู้พูดคุย
เดี๋ยวนะครับ อาวุธออปติมัสนะครับ อยู่ไหน
ส่วนจะถูกต้องต้องนำเข้าค่ายทหารปรับทัศนคติหลายวันหรือไม่นั้น อันนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งบอกว่าขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคุณสุรพงษ์ถ้าคุณสุรพงษ์ให้ความร่วมมือก็ให้กลับบ้านได้แต่ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็จะมีขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงิน
เจอครับ นี่ครับจะเป็นปืนปืนหนึ่งดาบสองอันนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านะครับ ทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็
นี่ครับ
เชิญคุณสิงห์ทองบัวชุม
ปืนนะครับ
ไปรายงานตัวปรับทัศนคติเมื่อวันก่อนนะครับ
ความสามารถพิเศษของมันก็คือ
คุณสิงห์ทองก็ออกมาหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดกับสื่อมวลชนตรงประการใด
บิดตรงนี้ ให้เลื่อนลงได้นะครับ ซึ่งคือว่าเราสมมุติว่ายิงก็ได้นะครับ
ยังมีประเด็นเรื่องของนายวัดเช้าวันนี้อ้างว่าคุณพานทองแท้ชินวัตรลูกชายคุณทักษิณ
แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นตรงปล่อยจรวดนะครับ
ซึ่งก่อนหน้าได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรม
เราสามารถติดที่
เป็นข้อความถึงสาวบนชุดสีดำทำนองร้องถูกหลอก
ตรงบรรทุกของออปติมัสได้นะครับแต่ผมวันนี้ผมจะไม่ได้มาประกอบออปติมัสนะครับ
มีสัญลักษณ์ชูชู
แต่ว่าผมจะมาประกอบบับเบิลบีนะครับก่อนอื่นแล้วก็
ปรากฏว่าคณะทำการนะครับว่า ในเย็นวันเดียวกันนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนำกำลังจำนวนหนึ่งไปพบคุณพานทองแท้
เออไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องวันนี้เราจะมารีวิว
โดยนำรถลำเลียงพลเข้าไปถึงหน้าบ้านแล้วก็เชิญคุณพานทองแท้มาพูดคุยทำความเข้าใจ
พวก นะครับไม่เอาดีกว่า งั้นก็ การ์ดนะครับการ์ดของผมเป็น
ปรับทัศนคติ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในระหว่างวันที่
Transformer Age of Extinction นะครับ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาหนึ่งไร้
นี่ครับ
ตามรายงานระบุว่ามีทหารส่งกองกำลังแวะเวียนเข้ามาสังเกตการณ์บริเวณบ้านของคุณพานทองแท้อย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ
มีสองใบนะครับตรงนี้ นี่ครับออโต้บอทครับออปติมัสขี่กิฟล็อก
ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่าหลังจากนั้นคุณพานทองแท้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลอีกเลย
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามเมื่อวานนี้บอกนะครับว่าประเด็นที่สสที่หนีดำเนินคดีคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งถูกมองว่าเป็นการไล่ล่าทางการเมืองหรือไม่อย่างไร
อาจจะมัวๆนะครับ ครับ พลังแปดพันห้าร้อยนะครับ ความเร็วก็ เฮ้ยพลังหกพันหกหมื่นห้าพันครับ
คุณวิษณุบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดต้องอธิบายความเข้าใจ
ส่วนความเร็วก็แปดหมื่นสองพันนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณวิษณุบอกนะครับว่าเคยบอกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเหมือนเหมือนหนีเสือปะจระเข้
นี่ครับ มันก็หายหายไปหน่อยนะครับ
ถ้าฝ่ายที่คิดว่า
นี่ครับบับเบิ้ลบีครับ
มีอำนาจแต่ไม่ทำอะไร
บับเบิ้ลบี
จะเจอกับสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้
พลังห้าหมื่นสองพันนะครับความเร็ว
คือจะอาจจะโดนกดดันจากอีกฝ่ายหนึ่ง
สี่หมื่นห้าพัน
เพราะมันเป็นเรื่องขัดแย้งที่ค้างคามาก
อันนี้ก็ดีฟนะครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีการถอดถอนอีกฝ่ายก็จะมองว่าทำไมไม่ทำอะไร
นี่ครับ ดีฟครับ นี่ก็เป็นบับเบิ้ลบีอีกนะครับ
แต่ถ้าถอดถอนก็ถูกมองอย่างที่เป็นอยู่
นี่ก็
ทางที่ดีที่สุดก็คือว่าก็ทำตรงไปตรงมาตามขั้นตอนกระบวนการ
คอแท้นะครับหลายคนคงรู้จัก
ซึ่งก็แน่นอนครับนี่คุณวิษณุชี้แจง
นะครับ นี่คือ Optimus Prime นะครับ
เมื่อวานนี้มีประเด็นที่ศาลอาญามีคำพิพากษาในคดีที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
นี่ครับ อันนี้เป็น Optimus Prime
ฟ้องคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช
ตัวที่หกสิบนะครับ
เป็นจำเลยในคดีความผิดฐานหมิ่นประมาท
ตัวสุดท้ายเลย
เป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์
นี่ครับ
เหตุการณ์หนึ่งเมื่อปีห้าสองคุณจตุพรขึ้นเวที กล่าวถึงคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คุณมีเวลาในการทำความเห็นเพื่อเสนอสำนักราชเลขาธิการ
เรา ลองมาดูไกลๆก่อนนะครับ ไอ้กล่อง จึ๊บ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 
พิจารณาเรื่องการถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ให้กับพันตำรวจ
นะครับ เราลดเสียงทีวีก่อนนะ นะครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้เป็นออปติมัสตัวที่สองนะครับบับเบิ้ลบีตัวแรกนะครับ ต่อจากบับเบิ้ลบีตัวแรกนะ อันนี้ก็เป็นบับเบิ้ลบีนะครับ ถึงพลังโจมตีมันจะแค่สามหมื่นสองนะครับ แต่ความไวมันแปดหมื่นแปดเลยนะครับ อันนี้ก็ เยอะเท่า เยอะเกือบเท่าออปติมัสตัวนี้ แต่ไอตัวออปติมัสที่มัน เก่งสุดไปไหนแล้ววะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเกิด ผมประกอบตัวออปติมัสเป็นแล้วนะครับ ผม จะ ประกอบให้ดูนะครับ แบบเป็นรถนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ไม่มีใครออกคลิปทำเป็นรถให้นะครับ มันยุ่งยากครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เนี่ยบางคนหลายๆคนทำไมผมสง ทำไมบางคนก็สงสัยว่าทำไมผมต้องเอานี่ขึ้นด้วย มัน อีกกล่องนึงนะครับ เห็นไหมนะครับ กล่องนั้นน่ะ นั่นนะครับ ที่ตั้งอยู่ข้างบนชั้นผมครับ นั่นแหละครับ มันผมไปดูตามรูปภาพ ถ้าทำอย่างนั้นน่ะนะครับ ไอเดี๋ยวถอดให้ดูกันนะ นะครับ อ่านะครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมานะครับแล้วทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมันบังหัวครับ นะครับทำให้ไม่ค่อยจะเหมือนบับเบิ้ลบีสักเท่าไหร่ นะครับ นะครับนี่ครับก็เสกง่ายๆ นะครับบับเบิ้ลบีแต่ไม่มีอาวุธดาบถ้าเอาของ ดาบออปติมัสเนี่ยมาติดนะครับ คุณต้องสังเกตก่อนนะครับว่านี่ครับอันนี้มันเล็กกว่ารูนะครับมันเลย ใส่ได้ครับใส่ได้แต่มันไม่แน่นครับมันไม่เข้าล็อกนะครับ ปืนก็ใส่ไม่ได้ครับ นี่ครับ แต่ว่าออปติมัสเนี่ยมันรู เท่ามือมันก็เลยใส่ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะ นะจ๊ะ อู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 จุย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 ทุย